ต้องบอกว่าเครื่อง EUV เองเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องจักรที่สำคัญที่สุดในโลกในขณะนี้นะครับ ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เพราะว่าหากปราศจากมันไปเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็อาจจะชะลอตัวและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็จะสะดุดลง เครื่องจักรเครื่องนี้มีราคาเครื่องละ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ และจากจำนวนทั้งหมดประมาณ สองร้อย เครื่องที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยมีเพียงไม่กี่เครื่องเท่านั้นนะครับที่ตั้งอยู่บนดินแดนสหรัฐอเมริกา ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ รัฐบาลสหรัฐหลายสมัยเนี่ยต่างเร่งดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีเครื่องจักรเหล่านี้ถูกขายเข้าไปในจีน ทั้งๆที่เทคโนโลยีส่วนใหญ่ในช่วงแรกเริ่มเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกา เรื่องราวของการเดินเกมในธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์จากสหรัฐอเมริกาที่พวกเขาจะไม่ยอมพลาดเป็นครั้งที่สอง เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องราวของเครื่อง EUV เองเนี่ยผมก็เคยเล่าไปแล้วนะครับโดยเฉพาะในส่วนของประวัติจากบริษัท ASML ต้องบอกว่าเครื่องนี้เองเนี่ยมันมี Impact อย่างมากต่อเศรษฐกิจการเมืองเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ในโลกของเรายุคปัจจุบันนะครับ มันเป็นเรื่องราวที่วงการฟิสิกส์มาบรรจบกับธุรกิจการเมืองและส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อเศรษฐกิจของโลก แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือสหรัฐอเมริกาพลาดโอกาสในการครอบครองเทคโนโลยีที่สำคัญอย่างนี้ไปได้อย่างไรนะครับ เครื่องจักร EUV หรือ Extreme Ultraviolet Lithography นะครับ ซึ่งใช้ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกนะครับ เทคโนโลยี EUV เนี่ยเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เรามี iPhone ที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับ และเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการปฏิวัติด้าน เอ ไอ พร้อมแชทบอทและ ChatGPT เครื่องจักรนี้เนี่ยได้เปลี่ยนบริษัทผู้ผลิตเพียงรายเดียวในตอนนี้อย่าง ASML ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์นะครับให้กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ลิโทกราฟีคือกระบวนการสลักลายวงจรลงบนชิปนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขนาดของเครื่อง EUV เองเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากนะครับแต่ละเครื่องเนี่ยมีขนาดเท่ากับรถบัสหนึ่งคันแต่ถูกออกแบบมาเพื่อสลักลวดลายลงบนชิปที่มีขนาดเล็กระดับนาโนเมตร วิธีการทำงานของเครื่อง EUV เนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่ามันเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งทางวิศวกรรมนะครับโดยเลเซอร์กำลังสูงเนี่ยจะยิงไปยังเป้าหมายที่เป็นหยดดีบุกขนาดจิ๋วประมาณ ห้าหมื่น ครั้งต่อวินาทีนะครับซึ่งจะสร้างพลาสมาที่ปล่อยแสงอัลตราไวโอเลตที่มีความยาวคลื่น สิบสามจุดห้า นาโนเมตรแสงชนิดนี้เองเนี่ยไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติบนโลกนะครับและถูกดูดซับโดยวัสดุส่วนใหญ่รวมถึงอากาศนะครับดังนั้นกระบวนการในการผลิตทั้งหมดจึงต้องดำเนินการในสุญญากาศ กระจกชุดหนึ่งเนี่ยจะสะท้อนและโฟกัสแสง EUV กระจกแต่ละบานเนี่ยถูกเคลือบด้วยชั้นของเบริลเลียมและซิลิคอนนะครับและขัดจนเรียบในระดับที่น้อยกว่าความหนาของอะตอมหนึ่งตัว ซึ่งมันมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ารอยตำหนิเพียงเล็กน้อยนะครับจะลดคุณภาพของชิปที่เครื่องกำลังผลิตได้เลย ในช่วงกลางของกระบวนการนี้นะครับ แสง EUV จะสะท้อนผ่าน reticle ที่บรรจุลวดลายของวงจรที่จะถูกสลักลงบนชิป จากนั้นลวดลายเหล่านี้เนี่ยจะถูกสะท้อนแล้วก็โฟกัสให้เล็กลงไปอีกนะครับ ก่อนที่จะไปกระทบแผ่นซิลิคอน แผ่นซิลิคอนแต่ละแผ่นเนี่ยจะถูกสลักด้วยลวดลายนับพันล้านแบบ ปัญหาก็คือกระบวนการนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ทำได้ยากมากๆนะครับ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมักแข่งขันกันเพื่อทำให้ชิ้นส่วนมีขนาดเล็กลงเสมอ และความสามารถในการทำเช่นนั้นเนี่ยช่วยให้มีเศรษฐกิจโลกที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเนี่ยชั้นวัสดุบางชั้นที่ใช้ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีความหนาเพียงหนึ่งอะตอมเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันบางไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ในที่สุดนะครับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็เผชิญกับปัญหาที่กำลังจะถึงขีดจำกัดทางฟิสิกส์ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับนักวิทยาศาสตร์เริ่มคิดว่าแสง EUV เนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับในการเข้าถึงระดับอะตอม รัฐบาลสหรัฐผ่านทางห้องปฏิบัติการแห่งชาติหรือ National Labs มักให้ความช่วยเหลือแก่อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อยู่เสมอนะครับ โดยสนับสนุนความก้าวหน้าพื้นฐานบางอย่างเหล่านี้นะครับ กระทรวงพลังงานเนี่ยได้ทุ่มเงินหลายสิบล้านดอลลาร์ในการวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ EUV ที่ห้องปฏิบัติการ สาม แห่งทั่วสหรัฐ และเพื่อให้มันก้าวกระโดดจากการวิจัยไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ จะมีการรวบรวมพันธมิตรกับบริษัทต่างๆ ซึ่งรวมถึง Intel เอ เอ็ม ดี และ Motorola นะครับ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บริษัท Lithography ของเนเธอร์แลนด์ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักชื่อ ASML เนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมวงด้วย ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยญี่ปุ่นเป็นภัยคุกคามที่สำคัญนะครับต่อความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมชิปของสหรัฐ รัฐบาลสหรัฐจึงทุ่มเทสนับสนุน ASML นะครับแทนที่จะเป็นบริษัทญี่ปุ่น ซึ่งกำลังเป็นผู้นำด้านโฟโตลิโทกราฟีในขณะนั้น ASML เองเนี่ยก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับ พวกเขาคาดหวังว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะพร้อมใช้งานในเชิงพาณิชย์ภายในปี สองพันหก เทคโนโลยี EUV เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนภารกิจส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายสูงมาก และมีความซับซ้อนในการสร้างมันอย่างเหลือเชื่อ ภายในปี สองพันสิบสอง เนี่ยมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงต้องการการพัฒนาเพิ่มเติม เทคโนโลยี EUV เนี่ยอาจจะเป็นไปได้จริงนะครับ แต่ว่า ASML ก็ยังคงต้องการลงทุนอีกมาก พวกเขาจึงหันไปหากลุ่มลูกค้าของพวกเขาเองนะครับ ทั้งบริษัท ที เอส เอ็ม ซี จากไต้หวัน Samsung และ Intel นะครับ ที่ร่วมกันตัดสินใจว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก พวกเขาจึงได้ทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริง โดย Intel เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุด การที่เทคโนโลยี EUV เป็นจริงอย่างที่เราได้รู้จักในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเพราะความดื้อรั้นของ ASML ล้วนๆเลยนะครับที่ต้องใช้เวลาหลายปีและเงินทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในการผลิตมัน ในที่สุดในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ASML ก็เริ่มจัดส่งเครื่องจักรได้สำเร็จ แต่ถึงแม้จะมีการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์จากบริษัทอเมริกันอย่าง Intel รวมถึงรัฐบาลสหรัฐ เครื่องจักรรุ่นแรกทั้งหมดเนี่ยกลับถูกส่งไปยังบริษัท ที เอส เอ็ม ซี และ Samsung นะครับ ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่า ASML เนี่ยไม่ต้องการขายเครื่องจักรให้กับ Intel นะครับ แต่เป็นฝั่ง Intel เองนะครับที่คิดว่าเครื่อง EUV เนี่ยแม้จะมีความสำคัญมาก แต่พวกเขาเห็นปัญหาของมันนะครับ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจเชิงธุรกิจ มันเป็นการตัดสินใจที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องสูญเสียอย่างมหาศาล ในตอนนั้นนะครับ ซี อี โอ ของ Intel คือ Brian Krzanich ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่า Intel ไม่สามารถทำให้เครื่อง EUV เนี่ยทำกำไรให้กับ Intel ได้นะครับ และคิดว่าคงจะเป็นเรื่องดีกว่านะครับถ้า Intel ไม่ต้องใช้มัน ก่อนหน้าการเกิดขึ้นของเครื่อง EUV เนี่ยก็ต้องบอกว่า Intel เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมและครองตลาดมาหลายทศวรรษนะครับ ในขณะที่บรรดาคู่แข่งเนี่ยต่างพยายามที่จะไล่ตาม Intel ให้ทัน ทุกๆบริษัทเนี่ยต่างลดขนาดชิปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โดย Intel เนี่ยนำหน้าในการลดขนาดมาโดยตลอดนะครับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด นะครับ เมื่อ ที เอส เอ็ม ซี แซงหน้า Intel เป็นครั้งแรก และด้วยเหตุผลง่ายๆเลยก็คือ ที เอส เอ็ม ซี กำลังผลิตชิปด้วยเครื่อง EUV ในขณะที่ Intel เนี่ยไม่ได้ใช้มันนะครับ ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ สมาร์ทโฟน Galaxy Note สิบ ของ Samsung ก็เปิดตัวสู่ตลาด ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับผู้บริโภครายแรกนะครับ ที่มีชิปที่ผลิตด้วยกระบวนการ EUV หลังจากนั้น Apple ก็ตามมาติดๆนะครับ แต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับ เพราะหัวเว่ยซึ่งเคยเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายใหญ่ที่สุดในโลกในช่วงเวลาหนึ่งนะครับกำลังซื้อชิปจาก ที เอส เอ็ม ซี มันกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ ที่ผู้ผลิตอุปกรณ์จากจีนเนี่ยกำลังผลิตสมาร์ทโฟนที่ล้ำสมัยที่สุด และนั่นเองนะครับที่เป็นเหตุผลให้รัฐบาลอเมริกันเนี่ยต้องหันมาจับตามอง เพราะพวกเขามองว่าหัวเว่ยเองเนี่ยเป็นบริษัทที่อันตรายมากนะครับ เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่พวกเขาทำในแง่ของความมั่นคงและด้านการทหาร แต่หนึ่งในความเป็นจริงที่น่าขันของ EUV ก็คือเทคโนโลยีพื้นฐานส่วนใหญ่เนี่ยมีต้นกำเนิดในสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าผู้ที่ได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากเทคโนโลยีนี้เนี่ยกลับไม่ได้อยู่ในสหรัฐเป็นส่วนใหญ่ บริษัทในจีนแผ่นดินใหญ่ที่ซื้อชิปจากบริษัทในไต้หวัน โดยใช้อุปกรณ์ที่ผลิตในเนเธอร์แลนด์เนี่ยซึ่งถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยถูกผลิตโดยบริษัทในประเทศอื่นที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถควบคุมได้โดยตรงนะครับ ดังนั้นวอชิงตันจึงต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการโน้มน้าวชาวเนเธอร์แลนด์ไม่ให้อนุญาตให้ ASML ส่งออกเครื่อง EUV ไปยังจีน ซึ่งเรื่องที่ ASML ไม่ได้จัดส่งไปยังจีนเนี่ยมันก็ยังค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะครับ ในปี สองพันสิบสอง เนี่ย Intel มีขนาดใหญ่กว่า Nvidia สิบห้า เท่า และใหญ่กว่า ที เอส เอ็ม ซี เกือบ สอง เท่านะครับ นั่นคือช่วงเวลาที่พวกเขาเริ่มลงทุนใน ASML แต่ว่าความล้มเหลวของ Intel ในการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเครื่อง EUV ทำให้คู่แข่งหลายรายเนี่ยแซงหน้าพวกเขาไปนะครับ การเติบโตของ Intel ก็เริ่มลดลง ในขณะที่ TSMC และโดยเฉพาะ Nvidia เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ทีมผู้นำของ Intel ภายใต้การนำของ Kucinich เนี่ยเหมือนกับมอบดาบให้กับเหล่าศัตรูคู่แข่งของพวกเขานะครับ และนั่นส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องภายใน Intel หลังจากนั้น Kucinich เองเนี่ยก็ลาออกผู้นำถูกเปลี่ยนตัวและเกิดการเร่งรีบเพื่อที่จะนำบริษัทสู่เส้นทางที่รุ่งโรจน์เหมือนในอดีตอีกครั้ง หนึ่งในข้อสรุปที่ทีมผู้นำชุดใหม่ได้ก็คือ พวกเขาต้องการ EUV นะครับ และพวกเขาเองเนี่ยก็มีความร่วมมือที่แข็งแกร่งกับ ASML เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แผนของ Intel ยุคใหม่ พวกเขาต้องการอยู่แนวหน้าของการใช้ EUV นั่นเองนะครับที่ทำให้ Pat Gelsinger ซี อี โอ คนปัจจุบันของ Intel เนี่ยกำลังทุ่มเทกำลังทั้งหมดของบริษัทไปกับเทคโนโลยีถัดไปนะครับ สิ่งใหม่ล่าสุดในโลกของ EUV ที่เรียกว่า High-NA EUV และเพื่อให้เข้าใจว่ามันสำคัญแค่ไหนนะครับ Intel ได้ป่าวประกาศให้ทุกคนที่สนใจฟังว่าตอนนี้พวกเขามีเครื่อง High-NA เครื่องแรกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเครื่อง High-NA EUV เนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเดิมพันอยู่มากนะครับ ทั้งเรื่องของความเป็นผู้นำของสหรัฐในด้านเซมิคอนดักเตอร์และความสำเร็จของร่างกฎหมายชิปส์ของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ซึ่งได้จัดสรรเงินอุดหนุนจำนวน สองแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่ไบเดนเองเนี่ยได้ประกาศก้องไว้ว่า อเมริกาจะทำให้การผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงเนี่ยกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งที่ประเทศของพวกเขานะครับหลังจากที่มันผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายมาเป็นเวลา สี่สิบ ปี เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเหล่านักการเมืองในอเมริกาเริ่มตื่นตัวแล้วนะครับว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างแท้จริงเพียงใดนะครับและแผนทั้งหมดของ Intel ในการพลิกฟื้นบริษัทเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของแนวคิดที่ว่าพวกเขาสามารถได้รับเงินทุนจากรัฐบาลเพื่อสร้างโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์และกลับมาเป็นผู้นำในเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ให้ได้อีกครั้งนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของโอกาสครั้งที่สองของสหรัฐนะครับในการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดเซมิคอนดักเตอร์ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ